สวัสดีครับ วันนี้เราพามาเที่ยวกันที่อุทยานแห่งชาติภูเวียง อุทยานแห่งชาติภูเวียงนะครับตั้งอยู่ในอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น เป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ เจ็ดสิบเอ็ด ของประเทศไทยนะครับ มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ไฮไลท์ของอุทยานแห่งชาติภูเวียงนะครับ ก็จะมีหลุมขุดนะครับซากฟอสซิลไดโนเสาร์ ซึ่งภายในบริเวณอุทยานแห่งชาติภูเวียง ก็จะมีหลุมขุดอยู่ประมาณ สี่ หลุมนะครับ ซึ่งในหลุมที่ สาม นี้ก็ยังมีการขุดค้นกันอยู่ ยังไงนะครับ พาน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับ เข้ามาศึกษาเกี่ยวกับกระดูกฟอสซิลไดโนเสาร์ เราจะได้รู้ว่าในประเทศไทยเรามีไดโนเสาร์อยู่หลากหลายสายพันธุ์ ฝากไว้นะครับ อุทยานแห่งชาติภูเวียง เข้ามาแวะเวียนมาเที่ยวกันได้ เดินทางสะดวกครับ รถเข้าถึง เมื่อจอดรถที่ทำการอุทยานแล้วเดินเพียง สามร้อย เมตรนะครับ ก็จะเจอหลุมขุดซากฟอสซิลไดโนเสาร์แล้ว มาเที่ยวกันเยอะนะครับ กับโครงการไปให้ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบหก อุทยานแห่งชาติ อุทยานแห่งชาติภูเวียง